เค
สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ก็จากร้าน พยอมิวสิกก็ <laughs> จำหน่ายจักรยานไฟฟ้าพีดีนะครับ ก็สุดยอดนะมีหลายสีหลายรุ่นหลายแบบนะก็ไงเมื่อวานก็ทำคลิปก็จบรุ่นแรกไปก่อนนะโอเคนะครับเดี๋ยวไงก็นี่เราสามารถถอดประกอบได้นะครับ คือ พูดง่ายว่าถ้า จัดส่งต่างจังหวัดนี้จะแฮนด์นี้จะถอดออกไปเนาะมันจะพับเนี่ยจะไม่มีแฮนด์โผล่มานะฮะก็จะสะดวกหน่อยปลอดภัยนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถจะไปนั่นเราจะทำ ครับนี่ก็เป็นการใส่ นะครับแฮนด์นะครับ ก็คือที่ ตอนจัดส่งไปจะไม่ได้ ใส่นะครับ คือจะเป็นถอดออกไปนะครับ เพื่อความสะดวกในการขนส่ง แล้วก็ใส่ตัวนี้นะฮะมันจะมีวางไว้ในกล่องนะฮะ ตัวนี้ครับมีถ้วยแหวนรองด้วยแล้วก็ขันน็อตก่อนนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับผม ตามนี้นะครับ ตามรูปเนาะเสียบไม่ยากครับผม ก็ใส่เข้าไปแล้ว ก็ให้มันแบบจับแฮนด์ให้พอดีพอดีแล้วก็ เหมือนในคลิปนะฮะแล้วก็ขันให้พอดี ก่อนนะครับ เสียบเข้าไปก่อนโอเค นี่จะเป็นจาก โรงงานเลยนะครับที่ประกอบกันนะฮะ การแนะนำไม่ยากนะครับผมลองทำดูฮะ นี่ครับก็หมุนให้ ตามเข็มนาฬิกาให้พอตึงๆนะครับ ตึงแล้วก็ค่อยขันย้ำอีกทีให้แน่นนะครับ แล้วก็ปรับระดับให้พอดี ครับแล้วก็ นั่นด้วยนะฮะก็ดูที่แล้วก็ลูกค้าก็สามารถจะไปนั่นเราจะทำคลิปให้นะครับ แนะนำการ ประกอบง่ายๆฮะนี่ผมกำลังทำการประกอบอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวครับ มาอันนี้แหละครับท่านครับ ผมจะขันน็อตตรงนี้ โอเคนะครับจะขันน็อตเนี่ยมันจะมีน็อตยึดนี่นะพอดีผมจะปรับแฮนด์ขึ้นนะ ถ้าไม่ปรับมันจะชนนะ ก็ต้องปรับขึ้น ก็ใส่ได้นะฮะ พวกไฟพวกอะไรก็ว่ากันไป โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เอาออกมากัน ครับมันไม่ยากนะครับผม นี่ฮะ ครับ ปรับแฮนด์ขึ้น โอเคนะครับ ปึ๊บ เนี่ยขันได้มีประแจแถมให้ด้วยนะฮะ12กับเบอร์10เนาะ ทางบริษัทแถมให้เป็นฮะ ไม่ค่อยสะดวก ครับขึ้นมา สูงหน่อย โอเคนะครับประมาณนี้ โอเค ช่างกล้องไปหนีบหน่อย
เอาหน้ากากออกมาบ้าง
ไม่เป็นไรหนีบให้ ขาตรงๆเราต้องจับล้อด้วยนะฮะตอนขยับขึ้นแล้วก็ ประมาณนี้ได้นะสูง โอเคนะแล้วก็จะ ดูนะฮะแล้วก็ขันให้แน่นนะครับผมตึงๆเลยฮะ ครับเดี๋ยวเรามีวิธีตอนใส่ทีเนาะ ตอนนี้ผมปรับนี่ก่อนพอดีรถจะเตรียมโชว์จำหน่ายนะฮะ โอเคนะครับเนี่ยเดี๋ยวได้ ขันให้แน่นนะครับเพราะว่าถ้าไม่แน่นเราจะขันที่หลังได้แต่มันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าเราถอดมา โอเค ปล่อยขาได้ครับลองขยับ ดูล้อได้นะครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาให้อิสระนะครับโอเค ได้แล้ว นะครับตอนนี้ก็โอเค เดี๋ยวเราทำประกอบอีกที มาต้องยึดตรงน็อตตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะผมเอา แต่รู้สึกมันจะ อย่างนี้ก็ได้ข้างบนก็ง่าย จะยึดน็อตตัวใหญ่ก่อนนะฮะทางกล้องมาถ่ายตรงนี้นะฮะ ครับไม่ยากนะครับโอ้โหประกอบง่าย ใครๆก็ประกอบได้ครับผู้หญิงผู้ชายเด็กนะครับ ได้หมดนะครับ อย่างนี้เราก็ขันมันหลุมๆก่อนเนาะ แล้วก็มาขันตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะข้างหน้าต้องยึด3จุดนะฮะนั่นจุดใหญ่ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายเนาะก็ขันให้ไม่ต้อง จนเยอะเกินไปนะล้นแล้วก็จะแตกนะฮะมัน นะครับคือต้องเอาแบบพอดีพอดีก็พอ
เอามือประคอง
เนี่ยผมว่าพอดีพอดีพอละโอเคนะ เพราะว่าทุกอย่างถ้าเกินไปมันก็จะแตกนะ ผมว่าเราใช้แบบนี้ก็ได้ง่ายๆไขควง ครับ แล้วแต่สะดวกนะที่เรามี อยู่ประมาณนี้ เรามีประมาณนี้ ทำย้ำนิดหน่อยฮะ โอเคนี่ก็ตัวนี้สุดท้ายนะครับตัวใหญ่สุดก็ขันให้แน่นหน่อยประมาณนี้ ประมาณนี้ขันให้แน่นตัวนี้นะครับ พอดีไม่ตึงละ โอเคนะครับประมาณนี้ ก็จบกระบวนการเดี๋ยวเราทด